สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แอมจะมัดรวมวิธีการในการติดต่อแอมให้ได้นะคะติดต่อแอมไปร่วมงานเนี่ยแล้วก็จะมัดรวมว่า service บริการของแอมทั้งหมดมีอะไรบ้างนะคะฟังคลิปเดียวจบจะเข้าใจเลยค่ะว่าแอมรับบริการตรงไหนยังไงบ้างนะคะสำหรับ service ของแอมนะคะหลักๆก็จะมีเรื่องของ consult นะคะ consult ธุรกิจนะคะเรื่องของการเป็น service Agency นะคะ Agency การตลาดนะคะบริษัท Uppercuz Creative ของแอมเองนะคะมี service ของการสอนนะคะทั้งการสอน private นะคะตามองค์กรต่างๆแล้วก็ service ของการสอนที่เป็นงานสอนฟรีด้วยหรือว่าการสอนที่เป็นคลาสเรียนเออออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็จะมี service เรื่องของการทำ sponsorship ถ้าคุณอยากจะซื้อสปอนเซอร์ให้แอมไปรีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหารไปร่วมงานอีเวนต์งานเปิดตัวทำคลิปโปรโมทต่างๆก็จะมี service ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะฟังคลิปนี้แล้วก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะเพื่อที่จะได้ get ในทุก service แต่ถ้าคุณอยากจะเลื่อนไปดูก่อนเนี่ยมาเอาเวลาขึ้นให้ดูก่อนนะคะนี่คือเวลาตามวินาทีคุณเลื่อนตามวินาทีนี้ไปดูก็ได้แล้วคุณก็จะได้เห็นแค่อันที่คุณสนใจไม่ต้องดูจบคลิปก็ได้เช่นกันนะคะซึ่งสำหรับวิธีการในการติดต่อนะคะจริงๆข้อมูลทั้งหมดของแอมเนี่ยจะรวมอยู่ตรงนี้น้องลิงก์คนนี้นะคะที่เป็น Open Link เนี่ยคุณจิ้มเข้าไปตรงนี้ในเมนูแล้วคุณก็จิ้มที่น้อง Open Link เนี่ยคุณจะเจอทั้งหมดของการติดต่อของแอมเลยนะคะซึ่งแอมจะรวมไว้คุณไปเลื่อนๆคำๆถ่ายๆอ่านเองก็จะเข้าใจทั้งหมดได้นะคะหรือจะฟังคลิปนี้ต่อเพื่อจะเออได้เข้าใจก็ได้หรือจะติดต่อไปที่บ้านเขียวนะคะตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยคุณพิมพ์ตามบ้านเขียวที่ขึ้นตรงนี้ก็ได้ก็จะติดต่อไปเจอผู้ช่วยของแอมนะคะชื่อว่าคุณพีทนะคะผู้ช่วยแอมคุณพีทก็จะคอยจัดการทุกอย่างให้คุณเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะทุกอย่างก็จะ easy มากๆเลยแล้วคุณพีก็จะเป็นผู้ช่วยที่อยู่ติดตัวแอมเพราะฉะนั้นเขาจะตอบทุกอย่างได้เร็วมากเร็วกว่าที่จะทักหาแอมโดยตรงอีกค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ไปฟังแต่ละ service ของแอมก็เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับ service แรกของแอมเลยนะคะก็คือ service ที่ปรึกษาธุรกิจนะคะ service ของ consult นะคะถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วติดขัดต้องการที่ปรึกษาธุรกิจเปิดร้านกาแฟมาแล้วขายไม่ดีอยากให้แอมแนะนำเรื่องการทำการตลาดอยากให้แอมแนะนำว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถทำการตลาดไปได้ต้องทำ branding ยังไงต้องทำแผนทำ strategy ยังไงออกมาเพื่อให้คุณขายของได้ดีคุณอาจจะเป็นแบรนด์สกินแคร์ควรจะเป็นแบรนด์คลินิกความงามที่อาจจะประสบปัญหาอยู่เนี่ยก็คือสามารถใช้แอมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดได้โดยที่แอมเนี่ยไม่ได้ให้คำแนะนำคำปรึกษาได้จาก TikTok นะคะแอมให้คำปรึกษาแบบเป็นโซเชียลมีเดียภาพรวมเป็น digital marketing แบบภาพรวมเป็น strategy แบบภาพรวมนะคะคือไม่ได้คุยแค่แบบ TikTok TikTok อย่างเดียวนั่นคือสิ่งที่คนอาจจะไม่เข้าใจนะคะคือแอมเนี่ยมี Certify นะคะแอมเป็น TikTok Expert นะคะและแอมก็มีใบ cert จากทางบ้าน ฟบด้วยนะคะก็คือเราเป็น partner นะกับทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเลยเพราะฉะนั้นเราให้คำแนะนำได้หมดและแอมก็เคยทำการตลาดไปแล้วเนี่ยสิบปีเลยนะคะเปิดบริษัทมาแล้วถึงสิบปีเลยก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในการที่จะช่วย consult ธุรกิจของคุณได้นะคะถ้าคุณอยากจะให้แอมช่วยปั้นช่อง TikTok ให้ปังได้ถ้าคุณมีปัญหาธุรกิจอยากจะขอคำแนะนำได้คุณมีปัญหาเรื่อง packaging อยากทำให้สวยอยากจะคุยกับแอมได้คุณมีปัญหาเรื่องของอยากเปิดตัวสินค้าแต่ไม่รู้จะเปิดตัวยังไงให้มันปังได้หมดนี่คือตัวอย่างของ service ที่เป็น consult นะคะส่วนมากจะเป็นการพูดคุยกันค่ะก็คือคุณกับแอมเนี่ยสามารถนัดวันเวลากันได้นะคะเช่นเรานัดกันโอเควัน พฤหัสที่ ยี่สิบสาม นะตอนบ่ายโมงนะถึงบ่ายสามโมงเนี่ยฮะก็จะเป็นราคาของแอมจะเป็น man hour ก็คือเป็นราคาของการพูดคุยกันแบบที่คิดเป็นรายชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อทักมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะวิธีการก็ง่ายมากนะคะจิ้มไปที่น้อง Open Link นะคะที่จะขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นน้อง Open Link นะคะเป็นลิงก์ที่อยู่ตรงเออหน้าโปรไฟล์ของแอมพอจิ้มเสร็จปุ๊บนะคะก็เลื่อนไปหาตัวเนี้ยค่ะที่เป็นตัวที่ติดต่อหาแอดมินนะคะซึ่งแอดมินเนี่ยเป็นผู้ช่วยของแอมเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ช่วยแอมเขาอยู่ติดตัวแอมก็คือจะตอบไวแล้วก็จะดูแลทุกคนได้แบบเข้าอกเข้าใจมากๆใครอยากได้คำแนะนำทางธุรกิจก็จิ้มไปตรงนี้นะคะแล้วก็สอบถามกับทางผู้ช่วยแอมนะคะเพื่อขอดู rate ราคาและขอฟังรายละเอียดแล้วก็นัดเวลาได้เลยค่ะก็ service ถัดมาของแอมก็คือ service Agency นั่นเองนะคะแอมเนี่ยเป็น Agency การตลาดนะคะบริษัทของแอมชื่อ Uppercuz Creative ค่ะก็มีพนักงานนะคะอยู่แบบประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนเลยนะคะที่คอยทำแคมเปญการตลาดให้กับลูกค้านะคะแอมดูแลลูกค้ามาเนี่ยเป็น top brand นะคะหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นแสนสิริเป็น K-Bank เป็น เอส ซี บี นะคะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นโอ้โหแบบเยอะมากๆที่เป็นแบรนด์ corporate ไซส์ใหญ่นะคะรวมถึงแบรนด์ที่เป็น เอส เอ็ม อี ไซส์เล็กไซส์กลางเนี่ยแอมก็ดูแลด้วยนะคะแอมมีประสบการณ์ทั้งที่ตัวแอมเองเป็นนักธุรกิจเองด้วยแล้วก็ฝั่งของงานของลูกค้าที่เราดูแลมาเป็นสิบ สิบปีนะคะก็ทำให้ใครก็ตามที่กำลังมองหา Agency การตลาดมาดูแลธุรกิจของคุณดูแลแคมเปญของคุณทำให้ยอดขายของคุณเนี่ยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหาอินฟลูเอนเซอร์นะคะการทำเรื่องของงาน production ทำภาพนิ่งทำวิดีโอถ่ายหนังนะคะหรือการคิดแคมเปญการตลาดการเปิดตัวสินค้าใหม่พวกนี้แอมก็ล้วนทำได้หมดเลยนะคะหรืออย่างว่าคุณอยากจะให้แอมดูแลโซเชียลมีเดียรายปีให้ก็ได้แอมก็ดูแลโซเชียลมีเดียรายปีที่ไม่ใช่แค่ TikTok อย่างเดียวนะคะบ้านฟอบบ้านอจบ้าน วาย ที แอมก็ดูแลโซเชียลมีเดียรายปีเนี่ยให้กับหลากหลายแบรนด์การตลาดเลยนะคะอย่างที่คุณเห็นในสารพัดโลโก้เนี่ยก็แอมก็มีโอกาสดูแลแบรนด์มาหลากหลายนะคะไม่ว่าคุณจะเป็น เอส เอ็ม อี นะคะหรือคุณจะเป็นเจ้าของกิจการหรือคุณจะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคุณก็สามารถติดต่อมาได้ซึ่ง service นี้นะคะคุณก็สามารถจิ้มไปที่น้องคนเดิมได้นะคะที่ Open Link นะคะจากนั้นคุณหาอีกเมนูหนึ่งค่ะเมนูนี้จะเป็นเมนูที่กดไปปุ๊บจะเจอเว็บไซต์ของบริษัทแอมนะคะในเว็บไซต์ของบริษัทแอมเนี่ยก็จะมี detail ข้อมูลว่าแอมเคยทำงานที่ไหนมีแคมเปญอะไรมาบ้างถ้าคุณเลื่อนลงมาด้านล่างคุณก็จะเจอวิธีการในการติดต่อทีมงานของแอมนะคะก็สามารถไปพูดคุยได้หรือติดต่อกับแอดมินคนที่หนึ่งที่แอมบอกไปเมื่อกี้นะคะที่เป็นผู้ช่วยของแอมก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยเหมือนกันค่ะ service ที่สามนะคะคือ service ส่วนของการ training การสอนนะคะแบบ private ก่อนเลยค่ะแบบ private ก็คือการที่จะสามารถไปสอนเนี่ยแบบที่เออสามชั่วโมงหนึ่งวันสองวันนะคะซึ่งแอมสามารถไปได้ทั่วราชอาณาจักรนะคะล่าสุดเดี๋ยวก็ไปเชียงใหม่มาไปลำปางมาไปภูเก็ตมาอย่างเงี้ยค่ะใครที่อยากจะให้แอมไป train ทีมงานของคุณที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้คุณอาจจะเป็นคลินิกความงามเป็นร้านอาหารที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปได้หรือคนที่อยู่ในกรุงเทพอยากให้แอมไป train ในองค์กรได้ครับแบบว่าคุณจะเป็นบริษัทยักษ์บริษัทไป train องค์กรนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แบบคุณจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น เป็น ซี พี เป็น เอ ไอ เอส เป็น K-Bank เนี่ยค่ะซึ่งเหล่านี้ก็เป็นชื่อองค์กรที่แอมเคยไปทำ private training มาทั้งนั้นแล้วนะคะก็สามารถที่จะติดต่อนะคะได้เลยนะคะซึ่งติดต่อที่เดิมค่ะจิ้มไปที่ตรงนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ติดต่อไปที่ทางแอดมินของแอมนะคะตามที่แอมขึ้นอยู่ตรงนี้อีกเช่นกันก็จะสามารถติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกับแอดมินแอมนะคะเพราะว่าถ้าแอมตอบเดี๋ยวบางทีมันจะช้าไงแต่ถ้าแอดมินแอมเนี่ยก็จะค่อนข้างรวดเร็วนะคะซึ่งแอดมินก็เป็นผู้ช่วยแอมเลยมันจะตอบไวมากเลยค่ะข้อที่สี่นะคะคือ service ของการสอนสดนะคะแล้วก็สอนฟรี ใครที่สนใจอยากจะเรียนคลาสทั้งสดและฟรีของแอมนะวิธีการนะคะ กดไปที่เดิมเลยนะคะ จิ้มไปที่เดิมเนี่ยคุณจะเจอนะคะ มันจะมี bullet อยู่เนี่ยสองตัวนี้ที่ให้เห็นนะคะ อันไหนสอนฟรีแอมจะเขียนระบุเลยว่าสอนฟรีวันไหนใครเป็นสปอนเซอร์ ซึ่งมีสปอนเซอร์เยอะมาก เช่น ซี พี All เซเว่น อีเลฟเว่น เอส ซี บี อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นสปอนเซอร์ให้เออจัดงานขึ้นมานะครับก็สามารถไปสมัครแล้วก็มาเรียนฟรีกับแอมได้นะคะ อีกแบบหนึงก็คือเสียเงินนะคะ เสียเงินเนี่ยแอมมีคลาสเสียเงินเยอะมาก ทั้งสอน ad สอน branding สอน โอ้โห แบบครบเลย TikTok Skill Set Influencer Affiliate มีเยอะมาก คุณก็มาดูตรงนี้ได้นะคะแอมจะอัปเดตเอาไว้อยู่ที่หน้าตรงนี้แล้วก็จะอยู่บนๆเลยนะคะ คุณก็สามารถมาดูแล้วก็พอดูจากว่าคุณจิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปคุณจะเจอรายละเอียดของคลาสเรียนนั้นๆนะคะตัวนี้มันเป็นปุ่มจิ้มได้เนาะพอเจอรายละเอียดคลาสเรียนนั้นๆเสร็จปุ๊บคุณก็ไปอ่านดูเอ้ยเหมาะกับคุณไหมใช่ไม่ใช่ยังไง และสำคัญมากถ้าคุณสนใจจะเรียนจริงๆ แล้วไม่มั่นใจนะคะ ให้คุณทักแชทใน TikTok เลยนะทัก inbox ใน TikTok นะทักแชทใน TikTok นะพิมพ์มาแต่แต่แต่แล้วก็คุณแอมขาขออนุญาตสอบถามหน่อยว่าอันนี้เนี่ยเหมาะกับหนูไหมพิมพ์มาได้เลย ที่เดียวที่แอมเป็นคนตอบเองนะคะ ทุกประการเลยอ่ะก็คือแชท TikTok แชท TikTok ของแอมเนี่ยตัวแอมเองเป็นคนตอบเองไม่มีแอดมินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากคุยกับแอมโดยตรงเนี่ยคุณก็ทักมาที่ฝั่งของ TikTok เนี่ยแอมก็จะตอบคุณเองโดยตรงเลยค่ะข้อต่อมานะคะคือสำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนคลาสเรียนออนไลน์ของแอมคือแอมมีคลาสเรียนออนไลน์เนี่ยประมาณ สิบห้า หลักสูตรเยอะมาก แนะนำนะคะสนใจกันดูคลาสเรียนออนไลน์ของแอมเนี่ยอย่างที่หนึ่งนะคะไปที่คลิปปักหมุดเหมือนกันจะมีคลิปที่เป็นเพื่อนคลิปนี้อยู่นะคะหน้าตาแบบนี้ไปที่คลิปนี้นะคะกดไปดูจากคลิปนี้ได้เลยแล้วก็ดูรายละเอียดได้นะคะฟังจนจบคุณจะเข้าใจเลยคลาสเรียนออนไลน์ของแอมเนี่ยก็คือสามารถกดซื้อจากตะกร้าสินค้าได้พอซื้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีสินค้าไปส่งที่บ้านใช่ไหมคะพอมีสินค้าไปส่งที่บ้านของคุณเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็เข้ามาเรียนได้เลยนะอันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะคุณก็จะเจอตะกร้าสินค้าที่เป็นคลาสเรียนออนไลน์ของแอมเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะคะอีกวิธีการหนึ่งก็คือจิ้มไปน้องน้องคนเดิมนะคะที่น้อง Open Link เหมือนเดิมพอจิ้มไปเสร็จปุ๊บนะคะจะเจออีกเมนูหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเมนูที่เออสามารถกดเข้าไปดูคลาสเรียนออนไลน์ทั้งหมดของดิฉันได้เลย กดไปคุณก็จะเจอต่างๆนานาครบถ้วนกระบวนความอีกเช่นกันนะคะสามารถดูได้ทั้งสองที่นี้เลยค่ะ service ต่อมาก็คือ service เรื่องของการ sponsorship นะฮะคือซื้อสปอนได้แหละ ถ้าคุณอยากให้แอมทำคลิปสปอนเซอร์ให้ คุณอยากจะจ้างแอมรีวิว อยากจะให้แอมไปพักโรงแรม อยากจะให้แอมไปกินอาหารร้านนี้ อยากจะให้ทำคอนเทนต์ไปอีเวนต์นั่นนู่นนี่ ติดต่อมาได้เลยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ซึ่งวิธีการติดต่อก็เช่นกันไปที่น้อง Open Link เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่แอดมินนะคะ แล้วก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือง่ายมากง่ายมากนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทุกเรื่องเนี่ยผ่านทางแอดมินแอมได้ หรืออยากคุยกับแอมโดยตรงก็เช่นกันพิมพ์มาใน TikTok ได้เลยนะคะแชทมาใน TikTok เนี่ยแอมก็จะช่วยตอบเองได้เหมือนกันนะคะ ก็คือมี สอง ที่ที่คุณสามารถเข้าถึงได้แบบที่ไม่ยากเย็นเลยจริง ๆ และนี่นะคะก็คือ service ทั้งหมดของแอมเลยค่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะทำให้แอมเป็น consult ที่ปรึกษาธุรกิจให้คุณปรึกษาการปั้นช่องต่างๆ ให้หรือว่าจะใช้ service Agency การตลาดของแอมนะคะ service งานสอนทั้งที่เป็น private ทั้งที่เป็นงานฟรีทั้งที่เป็นออนไลน์นะคะหรือว่า service เรื่องของ การเออทำ sponsorship นะคะก็ได้หมดเลยนี่ก็เป็น service ที่แอ๊มทำได้ก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะทักหาแอดมินแอ๊มก็ได้หรือว่าพิมพ์หาแอ๊มในในแชท TikTok เลยก็ได้เช่นกัน แล้วก็ยินดีที่จะบริการทุกท่านอย่างเต็มที่เลยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้นะคะใครอยากจะใช้งานบริการไหนก็สามารถสอบถามแอ๊มได้โดยตรงหรือแอดมินแอ๊มได้เลยค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ในโอกาสหน้าขอบคุณมากสวัสดีค่ะ